ชาวกาลันตาค่ะก็ได้ออกไปลงคะแนนทำประชามติเชิงสัญลักษณ์นะคะถามความเห็นประชาชนเรื่องแยกตัวเป็นเอกราชจากสเปนค่ะทั้งๆที่ไม่มีผลทางกฎหมายค่ะ ประธานาธิบดีอาตูมาสผู้นำท้องถิ่นแคว้นกาตาลุญญาก็ได้ไปลงทำคะแนนประชามติเมื่อเที่ยงวันนี้ค่ะที่โรงเรียนกลางเมืองบาร์เซโลนาท่ามกลางเสียงเชียร์ของฝูงชนที่รอลงคะแนนอยู่หลังลงคะแนนเขาก็ได้แถลงข่าวว่ารู้สึกพอใจกับจำนวนคนที่ออกมาลงคะแนนเสียงแม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากพร้อมกับกล่าวเสริมว่ากาตาลุญญาก็สมควรที่จะได้ทำประชามติชี้ขาด
ด้านเป๊ป กวาดิโอลาโค้ชบาเยิร์นมิวนิกนะครับออกไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งลงคะแนนอีกแห่งหนึ่งนะครับและกล่าวว่ามีชาวกาตาลันจำนวนมากต้องการพูดเรื่องนี้และรอมานานแล้วกฎหมายไม่สามารถห้ามความต้องการของคนจำนวนมากได้ซึ่งฝ่ายการเมืองเนี่ยก็ควรที่จะรับฟังครับแล้วก็มีรายงานว่าชาวกาตาลันจำนวนมากนะครับออกไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้าเพื่อตอบว่าแคว้นกาตาลุญญาควรมีสถานะเป็นรัฐหรือไม่หากใช่คาตาลุญญาควรจะแยกตัวเป็นรัฐอิสระหรือไม่นอกจากที่สเปนแล้วนะครับก็ยังมีชาวคาตาลันในประเทศลาตินอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาหรือว่าชิลีนั้นไปลงคะแนนเสียงด้วยเช่นเดียวกันครับ
พรรคการเมืองใหญ่สองพรรคของแคว้นกาตาลุญญาก็เชื่อว่าจำเป็นต้องรวบรวมคะแนนเสียงได้เกินหนึ่งล้านห้าแสนเสียงเพื่อกดดันรัฐบาลกลางให้เห็นด้วยกับการทำประชามติอย่างเป็นทางการค่ะขณะที่โพลสำรวจความคิดเห็นก่อนหน้านี้ชี้ว่ามีชาวกาตาลันมากกว่าร้อยละแปดสิบต้องการเป็นอิสระจากสเปนมากขึ้นขณะที่มีประมาณร้อยละห้าสิบต้องการแยกตัวเป็นเอกราชจากสเปนไปเลยค่ะ